โอ้โหหน้าร้อนๆอยากหาอะไรเย็นๆทานค่ะ อย่าลืมแตงโมนะคะ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์ แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา วันนี้อากาศมันร้อนใช่ไหมคะ พี่ปลาอยากจะมาแนะนำผลไม้ที่มีประโยชน์ แล้วก็หาได้ง่าย ราคาไม่แพง แตงโมค่ะ เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอ้โห อากาศมันร้อนมากๆเลยล่ะค่ะ ทำยังไงดีนะคะเนี่ย อยากจะได้ผลไม้ที่ทานแล้วมันชื่นใจมากๆเลยค่ะ สำคัญราคาต้องจับต้องได้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำผลไม้ที่เรารู้จักกันมากๆเลยค่ะ แตงโมไงล่ะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ แตงโม เป็นผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุอยู่ภายในมากมาย ได้แก่ คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล เส้นใย โปรตีน วิตามินเอ วิตามินบีรวม วิตามินซี กรดโฟลิก แคลเซียม เหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และสังกะสี โอ้โห มากมายเลยใช่ไหมคะ เชื่อไหมคะว่าแตงโมจัดเป็นพืชผลไม้ตระกูลเดียวกับแคนตาลูปค่ะ แล้วก็เนื้อของแตงโมมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ทำให้มีคุณสมบัติเย็น โอ้โห แค่ฟังแล้วก็รู้สึกชื่นใจแล้วล่ะค่ะ ยิ่งอากาศตอนนี้นะคะ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันร้อนมากเลยค่ะ เมื่อทานแล้วให้ความรู้สึกหวานชื่นใจ ช่วยคลายร้อน จึงไม่นิยมกินแตงโมในช่วงที่อากาศร้อนๆมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่ง พี่ปลาอยากจะบอกเลยค่ะ ว่าแตงโมมีสารชนิดหนึ่งคือสารซิทูไรด์สารตัวนี้มีประโยชน์สามารถช่วยขยายหลอดเลือดแดง ภายในร่างกายได้ จึงเป็นประโยชน์อย่างมากต่อคนที่เป็นโรคอ้วนและก็โรคเบาหวาน เพราะอะไรเหรอคะ แคลอรี่ก็ต่ำค่ะ และที่สำคัญเชื่อไหมคะว่า สามารถพบสารนี้ได้ที่เปลือกของแตงโมค่ะ ก็เลยมีคนแนะนำบอกว่า ถ้าเราจะกินแตงโมให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ควรทานเนื้อแตงโมกับเปลือกขาวๆด้วยเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนทานต้องไม่ลืมที่จะล้างเปลือกให้สะอาดเสียก่อน เพื่อป้องกันสารพิษตกค้างที่บริเวณเปลือก เนื่องจากแตงโมเป็นพืชที่ถูกรบกวนได้ง่ายจากแมลงต่างๆ ก็จึงนิยมฉีดยาฆ่าแมลงอยู่เป็นประจำ ข้อตรงนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะ คราวนี้มาดูเลยค่ะ พี่ปลาได้รวบรวมเกี่ยวกับประโยชน์ของแตงโมไว้ให้แล้วนะคะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเราทานผลไม้อะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง เติมความสดชื่นให้ร่างกาย อย่างที่บอกเนี่ยต้นแล้วนะคะ เพราะส่วนประกอบของแตงโมมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำ เมื่อทานแล้วก็รู้สึกสดชื่น ไม่มีใครปฏิเสธเลยค่ะว่า แตงโมช่วยดับกระหายเติมน้ำให้ร่างกาย และที่สำคัญนะคะ บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสไปในตัวด้วยค่ะ สอง ช่วยในการย่อยอาหาร และก็ระบบขับถ่าย แตงโมเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำ โดยมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ค่อนข้างมาก อีกทั้งแตงโมยังมีกากใยอาหารค่อนข้างสูง ทั้งน้ำและไฟเบอร์จากแตงโม จึงมีส่วนช่วยในระบบการย่อยอาหารของร่างกายอย่างเต็มที่ แล้วก็ยังดีต่อเนื่องมาถึงระบบขับถ่ายอีกด้วยนะคะ พี่ปรางอยากจะย้ำเลยนะว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ย เวลาเราทานอะไรต้องระวังนะคะ เพราะว่าบางคนก็ท้องผูก บางคนก็ท้องเสียจากการทานอาหารค่ะ สาม กระตุ้นการสร้างโปรตีน แม้แตงโมจะไม่ใช่ผลไม้ที่มีโปรตีนเป็นส่วนประกอบ ทว่ากรดอะมิโนในน้ำแตงโมก็สามารถกระตุ้นการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ ที่เขามีการทดลองในอาสาสมัครแล้วนะคะ ที่เขาให้รับประทานอาหารที่มีโปรตีนต่ำ โดยไม่มีผลกระทบต่อระบบหมุนเวียนโปรตีนในร่างกาย ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่ากรดอะมิโนในน้ำแตงโม สามารถกระตุ้นการสร้างโปรตีนให้ร่างกายเรา โดยไม่มีอันตรายใดๆ ดังนั้นทางการแพทย์เขาจึงนำประโยชน์ด้านนี้ของแตงโมนะคะ มาทำเป็นอาหารเสริมโปรตีนให้ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภาวะขาดสารอาหารจำพวกโปรตีนค่ะ สี่ ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย เขาบอกเลยนะคะว่ามีการศึกษาพบว่าลองให้อาสาสมัครค่ะ รับประทานแตงโมวันละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กรัม ทานประมาณ สาม สัปดาห์ พบว่าปริมาณอาร์จินิน คือกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ในเลือดของอาสาสมัครนี้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อให้นักกีฬาดื่มน้ำแตงโม ห้าร้อย ซีซี หรือดื่มน้ำแตงโมที่มีสารซิทรูลีนก่อนออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง พบว่าน้ำแตงโมทั้งแบบผสมและไม่ผสม จะช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจขณะฟื้นตัว แล้วก็ลดอาการปวดกล้ามเนื้อของนักกีฬาภายหลังออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ด้านนี้ของแตงโม จึงถูกนำไปผลิตเป็นเครื่องดื่มช่วยฟื้นกำลังในนักกีฬาอีกด้วยค่ะ อื้อหือ ประโยชน์มากไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ห้า ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย มีการศึกษาวิจัยพบแล้วนะคะว่า ประโยชน์ของกรดอะมิโนที่พบในน้ำแตงโม ซึ่งในน้ำแตงโมมีสารซิทรูลีนค่ะ กรดอะมิโนที่สร้างตั้งต้นในการสร้างกรดอะมิโนจำเป็นของร่างกาย อันเป็นสารที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งฮอร์โมน คือกรดฮอร์โมนค่ะ ช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และช่วยควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติด้วยค่ะ หก ลดความดันโลหิต พบว่าสารสกัดจากแตงโม มีส่วนช่วยลดระดับความดันโลหิต ในผู้ป่วยที่เป็นโรคอ้วน รวมไปถึงผู้ป่วยสูงอายุที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ที่อยู่ในระดับหนึ่งอย่างชัดเจนเลยนะคะ เจ็ด ป้องกันโรคหอบหืดกำเริบ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่น่าสนใจของแตงโมมีหลายอย่างค่ะ หนึ่งในนั้นคือฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและทำงานได้ตามปกติ อีกทั้งในแตงโมยังมีวิตามินซีค่อนข้างสูง โดยวิตามินซีก็มีส่วนช่วยเสริมความแข็งแรงให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดความเสี่ยงโรคหอบหืดได้อีกด้วยนะคะ แปด ดีต่อหัวใจ ไลโคปีนในแตงโม มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และก็ความดันโลหิต อีกทั้งไลโคปีนยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการออกซิเดชันของไขมัน ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อหัวใจได้ เขาบอกเลยนะคะว่ามีการศึกษาค้นพบว่าในแตงโมมีกรดอะมิโนซิทรูลีนค่อนข้างสูง และคนที่ได้รับกรดอะมิโนตัวนี้ประมาณ สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน จะช่วยลดความดันโลหิตได้ภายใน หก สัปดาห์นะคะ โดยกรดอะมิโนซิทรูลีน จะช่วยร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์ทำให้หลอดเลือดขยายตัว การไหลเวียนของเลือดที่สูบฉีดเข้าหัวใจจึงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดโอกาสเสี่ยงต่างๆที่อาจก่อปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจได้นานานับประการเลยค่ะ อื้อหือ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะเนี่ย เก้า ลดการอักเสบต่างๆ โคลีน เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งพบได้ในแตงโม โดยโคลีนมีส่วนช่วยในกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการจดจำ กระบวนการเคลื่อนไหวของร่างกาย เนื่องจากโคลีนเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง ที่สำคัญนะคะ โคลีนยังช่วยลดการดูดซึมไขมันในร่างกาย จึงช่วยลดโอกาสเกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อชนิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากไขมันเลวในเลือดได้ด้วยค่ะ สิบ ป้องกันมะเร็ง สารต้านอนุมูลอิสระทั้งไลโคปีนและเบต้าแคโรทีน รวมไปถึงวิตามินซีในแตงโมสีแดง ล้วนเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้ โดยเฉพาะโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร รวมไปถึงลดโอกาสเกิดเนื้องอกในร่างกาย ทว่าอยากจะบอกเลยนะคะว่าการทานแตงโมให้ประโยชน์มากมายจริงๆเลยค่ะ สิบเอ็ด เขาบอกเลยว่าแตงโมเนี่ยช่วยลดความอ้วนได้ไหม อยากจะบอกเลยนะคะ การรับประทานแตงโมอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีน้ำมากอะค่ะ แต่หลักเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกจริงๆเลยว่าการที่เราจะรับประทานอะไรเพื่อที่จะลดน้ำหนัก เราควรลดปริมาณของสิ่งที่จะทำให้เราอ้วนค่ะ เช่นของทอดต่างๆ ส่วนผลไม้น่าจะเป็นตัวเสริม แต่สำหรับใครที่คิดว่าจะทานแตงโมอย่างเดียวโดยไม่ทานอย่างอื่นไม่ดีนะคะ ต่อสุขภาพ เพราะพี่ปาก็ยังย้ำเลยว่าเราต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ส่วนผลไม้ก็เข้ามาช่วยเสริมนะคะ เพราะน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยโดยส่วนมากจะไม่ได้ทำให้เราอ้วนเหมือนน้ำตาลจากของหวานต่างๆค่ะ เอ๊ะ มันมีคำถามค่ะ แล้วมีโรคไหนบ้างไหมคะ ที่ไม่ควรทานแตงโม พี่ปลาค้นมาให้แล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแตงโมเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณมากมาย แต่ก็มีผู้ป่วยบางประเภทนะคะ ที่ไม่ควรทานแตงโม ได้แก่คนที่เป็นโรคกระเพาะ ม้ามไม่แข็งแรง ลำไส้อักเสบ แล้วก็คนที่เพิ่งหายป่วยจากอาการหนักๆค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาท้องเสียท้องร่วงได้ หรือสำหรับใครที่อาจจะมีอาการแพ้จากหลังทำแตงโมแต่พบได้น้อยนะคะอันนี้ แต่ก็ต้องระวังไว้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ แตงโมเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่หาซื้อได้ง่ายๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ ถ้าใครชอบทานแตงโมอยู่แล้วจะดีมาก และตอนนี้อากาศมันก็ร้อนมากๆเลยนะคะ เราเตรียมแตงโมเข้าไว้ในตู้เย็น จะเป็นผลไม้ที่อร่อยและก็ได้สุขภาพมากมาย ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย